ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ได้มาปรับฮวงจุ้ยนะบ้านคุณแม่ จองคิวไว้นานแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ได้เวลาเลิกงามยามดีก็มาปรับฮวงจุ้ยให้ก็ปรับสภาพ ภายในบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลยังไงครับวันนี้รู้สึกมาปรับให้
รู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่า เชิญ ได้เชิญอาจารย์มานานแล้วไม่ได้คิวสักทีนึงเพิ่งจะได้วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นฤกษ์ดีนะคะ
ครับเริ่มดี
วันนี้รู้สึกจะเป็นฤกษ์ดีที่ว่าอาจารย์ได้มาปรับฮวงจุ้ยให้ที่บ้านรู้สึกดีใจมากเลย
แล้วเป็นไงครับปรับแล้วรู้สึก
ดีค่ะตรงเป้งเลยตรง
ทายความเป็นอยู่ตรงกับที่เป็นอยู่ไหม
ดีค่ะตรงเลยค่ะ
ครับก็ตามตำราของฮวงจุ้ยเนาะก็ได้ศึกษามาแล้วก็มาปรับวิถี ไปในครอบครัวเพื่อให้สมดุลกับการเป็นอยู่บ้านคนก็มีราศี
ค่ะ
เมษราศีพฤษภราศีสิงห์มีธาตุมีความลักษณะของภูมิพัฒน์อาจจะเป็นบ้านหนูบ้านช้างบ้านสิงห์บ้านเสือแต่บ้านนี้ก็เป็นบ้านหนูก็ใกล้กับทางด่วน ก็วันนี้ก็พอเนาะก็ขอบคุณมากครับ